ผู้ชาย 7 ประเภทที่อย่าเข้าใกล้เป็นอันขาด พยายามอยู่ให้ไกล 1. ผู้ชายที่พูดเก่งแต่ไม่ทำหรือที่เขาเรียกกันว่าดีแต่พูด ผู้ชายประเภทที่พูดสวยหรูสัญญาเยอะ แต่ไม่เคยทำจริง ชอบขายฝัน เช่น เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่จะซื้อบ้านให้ แต่เวลาผ่านไปเป็นปีก็ไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรมสักอย่าง 2. ผู้ชายเจ้าชู้ ผู้ชายไม่ชัดเจน ประเภทมีพฤติกรรมคุยหลายคน หรือยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ เวลาที่เราถามความชัดเจนในความสัมพันธ์ ก็บ่ายเบี่ยง เช่น ปล่อยไปตามธรรมชาติเถอะ หรือไม่อยากรีบ 3. ผู้ชายที่ชอบควบคุมชีวิต ชอบบงการชีวิตเราทุกอย่าง เช่น หวงเราทุกการกระทำ ห้ามแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ อย่านุ่งสั้นเกินไป ห้ามไม่ให้ไปเที่ยว ห้ามเล่นโซเชียล แรกๆก็เหมือนจะเริ่มจากความห่วงใยนะ ดูรู้สึกใส่ใจเราทุกอย่างเลย เป็นห่วงเราไปหมด แต่พอนานๆไปการห่วงใยมันกลายเป็นการควบคุม แบบไม่ให้คุณมีพื้นที่เป็นของตัวเองเลย 4. ผู้ชายที่ไม่เคารพความรู้สึกหรือไม่เห็นความสำคัญของเรา เช่น เวลาเราเสียใจหรือว่ามีปัญหาเนี่ย เขาไม่ค่อยสนใจ หรือบางคนปลอบใจแค่ว่าอย่าคิดมาก หรือคนที่ชอบเถียง ชอบเอาชนะ โดยไม่เคยฟังว่าเราเนี่ยจะรู้สึกยังไง 5 ค่ะ ผู้ชายชอบติดการพนัน ติดเหล้า หรือติดเกมหนักๆ โดยเฉพาะถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ ไม่รู้จักรับผิดชอบ ไม่ทำงาน ไม่ทำมาหากิน ไม่ดูแลชีวิตตัวเอง แล้วเขาจะดูแลเราได้ยังไง พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะ มีแนวโน้มมันจะทำลายชีวิตคู่ แล้วก็การเงินในระยะยาว 6 ค่ะ ผู้ชายที่ขอยืมเงินบ่อยๆ หรือพึ่งพาคุณทางด้านการเงิน โดยเฉพาะถ้าหากว่า รบกวนเราเรื่องเงินนะคะ ตั้งแต่เริ่มศึกษาดูใจกันใหม่ๆ ยังไม่ได้คบกันจริงจังเลย อันเนี้ยยิ่งต้องพิจารณาให้ดีเลย เพราะความรักไม่ควรเป็นเรื่องของภาระทางการเงินค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย เราก็จะเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างในการเลิกกับเขาเลย คือถ้าเขามีปัญหาทางการเงินบ้าง แต่เขาพยายามที่จะช่วยตัวเอง พยายามที่จะกำลังแก้ไขปัญหาอยู่ รู้แล้วว่าตัวเองมีปัญหาอะไร แล้วก็มีการลงมือที่จะแก้ไข อันนี้นะคะ ก็พิจารณาได้ เพราะทุกคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการเงินได้ แต่เราต้องมาดูว่า อะไรที่ทำให้เขามีปัญหาทางการเงิน นิสัยส่วนตัว นิสัยในการใช้เงิน นิสัยติดการพนันหรือเปล่า เล่นเกมหนักๆหรือเปล่า เที่ยวเล่นใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ไม่มีการวางแผนทางการเงิน อนาคตมันก็จะล้มเหลวค่ะ แต่ถ้าเขามีปัญหาทางการเงิน แต่เขากำลังพยายามแก้ไขมันอยู่ อาจจะมีปัญหาการเงินติดๆขัดๆบ้าง แต่เขาพยายามที่จะแก้ไขมันอยู่ นิสัยไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย มีการวางแผนทางการเงิน รู้จักกินรู้จักใช้อันนี้พิจารณาได้ค่ะ และผู้ชายประเภทที่ 7 ก็คือไม่มีเป้าหมายในชีวิต เช่น ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่คิดเรื่องอนาคต ไม่เคยคิดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะความสัมพันธ์กับคนแบบนี้นะคะ อาจจะไม่มั่นคงในอนาคตค่ะ ตัวเขาเองยังไม่มีเป้าหมายในชีวิต ยังไม่คิดที่จะพัฒนาอะไรในชีวิต แล้วเราเนี่ยจะฝากชีวิต ฝากอนาคต ฝากเป้าหมายในชีวิตไว้กับเขาได้ยังไงคะ ไม่ต้องถึงขั้นฝากชีวิตก็ได้ค่ะ แล้วเขาจะเดินไปข้างหน้ากับเรายังไงคะ ถ้าหากสาวๆคนไหนนะคะ เจอผู้ชายที่มีนิสัยแบบนี้หรือมีหลายๆข้อใน 7 ข้อนี้นะคะ การรักษาระยะห่างเอาไว้น่าจะดีกว่า อย่าปล่อยให้ความหวังหรือว่าความเหงา มันทำให้คุณเนี่ยมองข้ามหรือว่าละเลยสัญญาณอันตรายต่างๆเหล่านี้ค่ะ ไถ่ทวนให้ดีก่อนนะคะสาวๆ